ผ่านมา 5 วันแล้วนะคะ กับเหตุการณ์ที่ผู้ก่อเหตุบุกเดี่ยวใช้ปืนเข้าไปชิงทองที่ร้านขายทอง ภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาตากอำเภอเมืองตาก ได้ทองคำรูปพรรณไป 193 บาท เงินสดอีก 100,000 บาท หลบหนีไป ล่าสุดตำรวจพบถาดใส่ทองที่ผู้ก่อเหตุนำไปทิ้งไว้ใต้สะพานวังหินประดางอำเภอเมืองตาก รวมถึงมีกล้องวงจรปิดบางตัวที่บันทึกภาพขณะหลบหนีได้ค่ะ มีการนำภาพมาศึกษาลักษณะรูปพรรณของผู้ก่อเหตุทำให้ได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่อำเภอวังเจ้า และคาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันมีการประสานกับร้านทองอื่นๆในจังหวัดตาก รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ให้ช่วยกันสอดส่องคนที่นำทองไปขาย เพราะว่าทองรูปพรรณของห้างทองเยาวราชสินทวีจะมีตราเฉพาะ ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังตำรวจลงพื้นที่เร่งสืบสวนติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุแล้ว ก่อนหน้านี้ยังเกิดเหตุปล้นชิงทองชื่อห้างทองกรุงเทพ 4 พบพระในอำเภอพบพระจังหวัดตากเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการออกหมายจับผู้ต้องหา 4 คนค่ะ แต่ว่าพบว่าหลบหนีไปอยู่ในฝั่งประเทศเมียนมา จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถจับกุมตัวได้ ขณะที่คลิปจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นชาย 2 คนก่อเหตุชิงทอง 86 บาท ในห้างสรรพสินค้าโลตัส ตำบลสามเรือน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดตำรวจยังไม่พบเบาะแสคนก่อเหตุ แต่เบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแบ่งทีมออกตามหามุ่งเน้นไปที่บ้านเพื่อนบ้านญาติของผู้ต้องหาทั้งสองคนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ก็คาดว่าทั้งคู่จะแยกย้ายกันหลบหนีเพื่อให้ยากต่อการติดตามค่ะ